เริ่มแล้ว จะโดนไม่ได้อย่า อี พี สามครับ แกไม่รอดแน่เลยแน่ก็หนีนะเฮ้ยเชี่ย อ่ะ อ่ะ แกไม่รอดเลย
นายจะได้จะดูนะ
เออโอเคได้ได้ เฮ้ยอย่า มาดิ เด็กดื้อครับตัวเชื้อเวลาเด็กดื้อเฮ้ยอืม เออ เออ เออ
ไม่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  น่าใครเยอะไปหน่อย
เอา
เอบีสามค่ะ
มาแล้ว
จ้า จ้า
โอ้ยเด็กดื้อมาอีกแล้วครับ
จ้าจ้าจ้า
เฮ้ยหนีดีกว่าหนีดีกว่ามาแล้วทุกคน เร็ว ไปมา
จ้าอีบีจ้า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 
เออ เออ
จ้า จ้า
น่าจะไม่ไหวแล้ว นี่ดีกว่า มาแล้ว อะไรอยู่อ่ะ ไม่ทำของเล่นตก เช้าไปแล้วทำของเล่นตก งั้นทุกคนดูมัน มันจะทำยังไงดูมัน มันมาแล้วมาแล้ว ไปมาแล้วทุกคนทุกคนมาช่วยด้วยช่วยด้วยมันมาแล้ว เตะตากล้องไปเลยเฮ้ยมันมาแล้วช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย เออไม่น่าจะไหวแล้ว นี่เข้าห้องไปเลย จังหวะนี้ไปลบลบลบ
จะดูไปเลยอ่ะ
กระสุนไม่มี
จะดูเลยแล้ว
เฮ้ย เอ้ยอย่าอย่าอย่านะ เปลี่ยน เออ ไม่ไหวแล้ว
เอาโทรศัพท์มา
เออไม่ให้หรอกดูหน้ามันทุกคน
กูจะบอกรอจบ
เฮ้ยทำไมมันเป็นตัวร้ายในวันนี้ดีกว่า วันนี้ หนีลงไปมันเป็นตัวร้ายหนีหนีหนี หนีหนี ดูครับทุกคน เออฮะ เห็นไหม เอากล้องไว้ก่อน กล้องน่าจะเห็นนะครับ โอเคเนี่ย ทุกคนเห็นไหม เนี่ยกล้องกล้องจับอยู่เนี่ย โอเค ไป เฮ้ยทุกคนดูดิมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน กล้องมาขยับเลยทุกคน เนี่ย กล้องมาขยับเลยด้วยโคตรเท่ เห็นใครไม่อ่านแล้วกัน ตัดมาที่ตากล้องครับ
นี่หนูรอมาให้ดีนะ
เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แต่ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองเป็นเด็ก
นายก็เห็นประจาไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองเป็นเด็กดื้อบ้างอ่ะเดี๋ยวจะเอากล้องไปให้ทีน่าก่อนอ่ะถือกล้อง ไอ้ถือกล้องเอาไว้ อ่ะถือกล้องตายเนี้ยบ้างเดี๋ยวไม่ได้เป็นเด็กดื้อบ้าง อ่ะทุกคนเฮ้ยถือถือกล้องดีๆถือกล้องดีๆ ถือไม่ได้อยู่ข้างนอกอยู่
เอ๊ะ เอ๊ะ